เอ่อ โหมดนี้มี buff ให้ โอเค เดี๋ยวนี้โหมด โหมดใหม่แต่ละโหมดที่เข้ามานี่คือแบบจะมี buff อะไรต่างๆให้เลย ก็ถือว่าดีนะ จะได้ง่าย อ่า ส่วนนี้จะเป็นภารกิจนะครับ ก็คือทำเสร็จแล้วก็เราก็จะได้เวลใช่ไหม แล้วพอเวลเราขึ้นแล้วก็มารับของในนี้ก็เหมือน Battle Pass นั่นแหละ อ่า เราจะได้ skin ของโรเบอร์ต้าด้วยนะ เป็น skin ฟรี อยู่เวลไหนวะเนี่ย ทำครบให้หมดเหรอ ถึงจะได้หรือยังไง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะเพิ่งเข้ามาดูนี่แหละ ไม่ได้ตามข่าวเลย อ๋อ นี่เวลยี่ห้า เวลยี่ห้าเราก็จะได้ skin โรเบอร์ต้านะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูด่านดีกว่า โอเค เดี๋ยวเลือกตัวก่อน อ่า ด่านแรกจะเป็นบอส บอสทากนะครับผม มันแพ้ตัวกายภาพนะ ผมก็เลยเอา เอ็น ที อาร์ ไป อ่า ตรงนี้จะเป็นเลือก buff นะ อันนี้อะไรผมไม่มั่นใจ เป็นรูปนาฬิกาทรายเหรอ เกี่ยวกับไอ้นี่ปะ เวลา redeploy ปะ หรือเปล่าวะ ไม่ชัวร์นะ อ่านจีนไม่ออก โอเค ลองกดเริ่มเลยดีกว่า คือผม ผมเล่นไปแล้วละรอบหนึ่งแล้วแม่งเล่นผ่านแล้วแม่งหลุด โคตรเชี่ยเลย ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบเซิร์ฟนี้ก็อย่างงี้แหละ มันยังไง หลุดการเชื่อมต่อบ่อย ก็เลยไม่ค่อยอยากเล่น อ่ะ อธิบายก่อน คือมันจะแบ่งเป็นแบบเป็น phase เป็น phase ไปนะ เป็น wave นั่นแหละ คือด่านหนึ่งเนี่ยจะมีแค่สอง wave ใช่ไหม wave แรกเนี่ยมันก็จะอยู่โซนนี้ แล้วพอเราเล่นโซนนี้จบอะ ไอโซนฝั่งเนี้ยจะถูกปิด Operator ที่อยู่ในเขตเนี้ยก็จะถูกถอนออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราต้องไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่อยู่ด้านขวา เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็รู้เองแหละ อ่ะ โอเควาง Vanguard ไปก่อน ตัวฮิลสักหน่อย แล้วก็โอเค สบายนะครับ ด่านนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเค เรียบร้อยละ ที่เหลือก็แค่พวกมอนกากๆ อ่า แต่เดี๋ยวมันจะมี ไอ้โดรน supply มานะ ผมรอยิงเอาของ โอเค เสร็จแล้วผมถอนออกเลยดีกว่า อ่า ก่อนจบเฟสมันจะมีขึ้นวงแดงๆเตือนนะครับว่า ไอโซนเนี้ย เราจะวาง Operator ไม่ได้แล้ว แล้วมันจะทำการถอน Operator เราทั้งหมดออกนะครับผม ถ้าเกิด มีคนอยู่ในวงนี้นั่นเอง โห skill รีช้ามากเลย ทันปะวันเนี้ย ยิงทันปะไม่น่าทันว่ะ <gasps> ผมลืมเปลี่ยน skill นี่หว่าปะโถ ช่างมัน แค่อันเดียวก็ได้ ถอนออก อ่า แล้วมันก็จะย้าย phase แบบนี้ไปเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่ว่าเรายังวางได้อยู่เหมือนเดิมนะ ก็คือ สองช่องตรงนี้แหละที่ยังวางได้ อ่า ตรงนี้มันจะมี พี่บิ๊กเบิ้มนะฮะ โผล่มา แล้วก็หลอยฟรีไปนะครับ ไม่มีตัวฮิว ตัวฮิวยัง รอ cooldown อยู่ เออ เออ ผมวางนี่ได้ไหม อีฟิตได้ โอ้โห น่าจะผ่านละ โอเค ตัวฮิวมาละ ไปไหนลูกพี่ โอเค เรียบร้อย ด่านแรกมันก็ง่ายๆแหละ แต่ผมว่าด่านสองด่านสามน่าจะยาก หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ต้องลองเล่นไปนั่นแหละ อ่า ผ่านละ เอ้ย ได้อะไรด้วยนะ เป็นลูกบาศก์อ่ะ คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ปลดล็อกทีมด้วย นี่เป็นสกอร์ที่เขาให้มาหรือยังไง มี buff ให้ด้วยหรือเปล่า อ๋อ คือเราต้องเล่นสามทั้งหมดสามรอบเหรอ รอบแรก รอบสอง แล้วก็รอบสาม ยังไม่ปลดล็อก คือมันจะมีบอกขึ้นเป็นขีดอยู่ว่าเราผ่านกี่รอบ ก็คือผมผ่านไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม มันก็ขึ้นขีดสีส้มขีดเดียว น่าจะอย่างนั้นนะ อันนี้เดาเดี๋ยว อันนี้ใช่ปุ่มรับทั้งหมดไหมนะ อ๋อ โอเค แล้วก็สำเร็จภารกิจได้ อี เอ็กซ์ พี นะ ห้าสิบ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะ ส่วน อ่า บัฟอื่นๆนี่ผมว่าน่าจะต้องมีเงื่อนไขในการปลดข้างล่างที่เขาเขียนไว้ก็ถือว่าดีนะ แบบเป็นอะไรใหม่ๆดี ในอนาคตน่าจะ อาจจะมีแบบเป็นลงมาแบบโหมดถาวรหรือเปล่า เหมือนโหมดฟาร์มโมดูลนะ แต่ว่า <laughs> อันนี้ผมยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันมันต้องมี Operator ที่แบบมีโมดูลก่อนนะ หนึ่งคนนะ โหมดนี้ถึงจะปลดล็อก ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่าผมรอชิป sniper เข้าแล้วก็จะปั้นโคโยริทีเดียวเลยไง แบบทำโมดูลด้วยเลยนะ